สวยงามมาก
เยี่ยม หลุมนี้ทำร้ายไปนะคะ
โดนทำลาย โอ้ยมาด้วยกันค่ะ
โอ้ย
มาด้วยกัน
โอ้ ยก็ค่อนข้าง challenge อยู่นะคะ
challenge อยู่เหมือนกันนะ
ในหลาย ๆ หลุม
เบอร์ดี้
เบอร์ดี้ป่ะ
ถึงหลุม signature นี้
ฮัลโหลทุกคนคะวันนี้ MyPutter นะคะ บรรยากาศเปลี่ยนไป
อากาศแปลกไปเดิม
เพราะว่าเราไม่ได้อยู่กันที่สนามกอล์ฟนะคะ แต่วันนี้เราอยู่ที่สนามบิน
สนามบิน
เรากำลังจะเดินทางไปที่กระบี่ ก็แน่นอน MyPutter นะคะ เราไม่พลาดอยู่แล้วที่จะพาทุกคนไป
ไปออกรอบ
ออกรอบด้วยกันนะคะซึ่งเราจะไปออกรอบกันที่สนามกอล์ฟปากาไซใช่ไหมก็เราไม่เคยไปเลยนะหมายถึงว่าไม่เคยไปตีกอล์ฟที่กระบี่เลยนะคะ
ใช่แล้ว ไม่เคยไป
เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูว่าสนามบรรยากาศ
ความท้าทายของสนาม
ใช่เป็นยังไงบ้าง
ในระหว่างทริปนี้เราก็อาจจะมีแบบว่าเก็บภาพบรรยากาศโรงแรมเนาะร้านอาหารคาเฟ่ต่างๆเนาะเผื่อใครอยากจะมาลองตีกอล์ฟที่กระบี่เดี๋ยวเจอกันที่กระบี่ค่ะ
ร้านอาหาร เย้
ลงจากเครื่องมานะคะ เราก็หิวกันมากค่ะทุกคนเราก็เลยไปกินข้าวกันที่ร้านอัญชลีอยู่ในตัวเมืองกระบี่นะคะ เมนูแนะนำก็คือหมูทอดกะปิอร่อยมากแล้วก็ราคาดีมากนะคะ เราสั่งไป 8 อย่างแค่ 2 ใบเทาเท่านั้นเองค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาต่อกันที่คาเฟ่ Marsh and Mellow นะคะ ขนมแล้วก็เครื่องดื่มที่นี่น่าทานมากๆค่ะ ชิมเราก็คืออร่อยมากๆทุกคน โดยร้านจะมี 2 สาขานะคะ ก็คือที่สาขาตัวเมืองแล้วก็สาขาอ่าวนางค่ะ สำหรับที่พักของพวกเราในทริปนี้นะคะทุกคนเป็นวิลล่า4ห้องนอนนะคะ โดยทุกห้องก็จะมีห้องน้ำในตัวด้วยนะคะ แล้วก็เป็นการตกแต่งสไตล์บาหลีนะคะ โดยส่วนที่พวกเราชอบเนี่ยก็จะเป็นส่วนกลางนะคะ ที่มีสระว่ายน้ำมีโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็มีที่นั่งที่เราสามารถมานั่งนอนเล่นชิลๆได้ แล้วก็ตอนดึกเนี่ยเราก็จะสามารถมารวมตัวปาร์ตี้เล่นเกมด้วยกันตรงนี้ได้ด้วยนะคะ มื้อเย็นนะคะเราก็มาทานอาหารกันที่ร้าน Leaf นะคะเป็นร้านสไตล์ beach club นะคะอยู่ตรงอ่าวนางค่ะก็ถ้าทุกคนมาถึงก่อน6โมงเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่ได้เห็น sunset พอดีนะคะต้องบอกว่าสวยมากๆแล้วก็บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะสำหรับอาหารเนี่ยที่นี่เขาก็มีค่อนข้างหลากหลายนะคะทั้งไทยญี่ปุ่นแล้วก็ western นะคะรสชาติก็ถือว่าโอเคเลยนะคะแล้วก็ช่วงค่ำเนี่ยก็จะมีโชว์ควงไฟด้วยค่ะ มาต่อกันวันที่2นะคะ วันนี้เราจะไปเที่ยวเกาะกันค่ะ โดยเราจะไปกับกระบี่ Voyager นะคะ เป็นทริปเที่ยวครึ่งวันนะคะ ก็นี่เลยจะเป็นเรือหางยาวหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ บนเรือเนี่ยเขาก็จะตกแต่งไว้อย่างสวยงามเลย แล้วก็มีน้ำขนม ลำโพง หมอนผ้าเช็ดตัว แล้วก็อุปกรณ์ดำน้ำเตรียมให้แบบพร้อมครบเลยนะคะ วันนี้เราจะแวะทั้งหมด 3 เกาะด้วยกันนะคะ เกาะแรกก็คือเกาะเหล่าลาดิงนะคะ จะเป็นเกาะเล็กๆนะคะทุกคน แต่ว่าสวยมาก บรรยากาศดีมากนะคะ แล้วก็น้ำใสมากๆนะคะ ทุกคน คนไม่เยอะด้วยนะคะ เราก็เลยถ่ายรูปกันที่เกาะนี้แบบเยอะมากทุกคน เพราะว่าวิวสวยมากจริงๆค่ะ เกาะที่2ค่ะก็คือเกาะห้องลากูนนะคะ โดยที่เราจะต้องผ่านทางเข้าเล็กๆเข้ามาก่อนนะคะ ทุกคนพอผ่านเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะเข้ามาเห็นเหมือนเป็นห้องโถงที่โอบล้อมด้วยป่าแล้วก็หน้าผาค่ะทุกคนแล้วก็น้ำทะเลบริเวณเนี้ยเนี่ยเป็นสีเขียวมรกตเลยนะคะ แต่ว่าน้ำไม่ได้ลึกมากนะคะ เราสามารถที่จะพาย paddle board ในบริเวณนี้ได้ด้วยค่ะ เกาะสุดท้ายนะคะ เราจะมาแวะทานข้าวเที่ยงกันที่เกาะห้องนะคะ ทุกคนเกาะนี้เป็นอุทยานนะคะ จะต้องเสียค่าเข้าสำหรับคนไทยผู้ใหญ่นะคะ อยู่ที่ 60 บาทค่ะ มื้อเย็นวันนี้นะคะ เรามาทานกันที่ร้านเรือนไม้นะคะ ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งร้านไฮไลท์ของทริปนี้เลย เพราะว่าเป็นร้านที่บรรยากาศดีมากนะคะ ต้นไม้เยอะร่มรื่นและที่สำคัญอาหารอร่อยมากๆทุกคนอร่อยทุกอย่างเลยนะคะ เมนูเด็ดก็คือน้ำพริกกุ้งเสียบค่ะ ของหวานตบท้ายก็คืออร่อยมากๆค่ะ
เช้าวันที่3นะคะทุกคนวันนี้ เรา3คนนะคะ ก็กำลังจะไปออกรอบกันที่ไหนคะป๊า
สนามปกาไซ
ปากาไซนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้เราจะแข่งกันแบบไหนนะคะ แล้วก็ ผลลัพธ์จะเป็นยังไง ไป
ไปติดตาม
ตามกันค่ะ
ทุกคนเราถึงแล้วนะคะที่สนามกอล์ฟปะกาไซ
ปากาไซ นะคะ
นะคะ
วันนี้อากาศดีมากทุกคนแดดเลยแล้วก็ลมเย็นๆนะคะ
ไม่มีแดดเลย
วันนี้เราจะเล่นแข่งกันดีไหมพี่ไมค์เราจะแข่งกันทั้งหมด5 หลุม
แข่งกันนะคะ 5 หลุมไมค์กับพัตเตอร์นะคะ ดูซิว่ารอบนี้ไมค์จะเอาคืนได้ไหม ถ้าทุกคนจำได้ที่เราไปเล่นกันที่หัวหินสปริงฟิลด์รอบนั้นพัตเตอร์ชนะไปในรอบนั้นนะคะ
สปริงฟิลด์นะคะ
ว่ารอบนี้ไมค์จะสามารถ win กลับมาได้ไหม หลุมแรกนะคะ
หลุมแรกนะคะเป็นพา3นะคะ
พาร์ 3
ระยะประมาณ100หลา
โอเค สวยงาม เอาแล้วเบอร์ดี้1กระบอก โอเคสั้นไปนิดนึง
อุ้ยสั้น
โอเคค่ะ เยี่ยม
เยี่ยม สวยเหมือนกัน
สั้นเลย โอ้ เย้
โอ้ย
โอเคค่ะเบอร์ดี้2กระบอกค่ะ
เก่งมาก
ดูซิว่าใครจะ
ไปลุ้นพัดกันนะคะว่าใครจะ
ไปลุ้นเบอร์ดี้นะคะลุ้นพัตกัน ใครจะแม่นกว่ากันโอเคค่ะ
พัดได้ดีกว่ากัน
ยังไงคะพัตเตอร์
ระยะใกล้เคียงนะคะ
ระยะใกล้เคียงกันเลย
อยู่ที่ว่าใครจะพัตเตอร์จะไกลกว่านิดนึงนะคะ
นี่ค่ะพัตเตอร์ลูกส้มไม้ลูกเหลืองนะคะ ระยะใกล้เคียงกันเบอร์ดี้2เบอร์ดี้ ดูซิว่าใครจะได้
โอ้โหแต่ลายไม่ใช่ง่าย
ลายไม่ง่ายนะคะ
ลายไม่ง่ายค่ะ
นี่ลายไม่ง่ายเลย สนามเขา นี่นะคะ ลูกไม้ตรงนี้ แล้วก็ลูกพัตเตอร์อยู่ตรงนี้นะคะ อุ้ยมีน้ำหนัก มีน้ำหนัก มีน้ำหนักเฮ้ย
แรงเกิน
โอเครอกันก่อน
กลัวกลัวกลัวไม่ถึง อืม
โอ้ย
โอเค พาไปแล้วหนึ่งนะคะ ปักปาก
พัตเตอร์ต้องพัดพาเพื่อยันนะคะ เพราะว่าเราพาไปแล้ว โอ้ยันได้ค่ะ
yes
ไม่ยอม ไม่ยอม เก่งมาก
ไม่ยอมนะคะพาชนนะคะหลุมที่สองนะคะหลุมนี้เป็นพาห้า เยี่ยมสวยมาก
ค่ะ
สวยมาก โอ้ย
เฮ้ยหุกซ้ายไปหน่อย ติดต้นไม้ไหม ออกไปแล้ว
โอเค ช็อตสองนะคะเมื่อกี้เราตีมาติดต้นไม้นะคะ ร่วงมาอยู่ตรงนี้แต่ว่ายังไปได้นะคะ
โอเค สวย โห เล็งต้นไม้เป๊ะ โอเค เยี่ยมค่ะ
ครับ
บิด4ค่ะ
ช็อตสองของพี่ไม้นะคะลูกแรก drive มาดีมากนะคะ
2นะคะ รุ่นแรก ได้มาไกล แต่ว่าขึ้นช็อต2จะติด ต้นไม้นิดนึง เราจะ เลยิงออกไปทางขวามือนี้นะคะ
ตีเบียดขวาออกไปนิดนึงนะครับ
ตีเบียดขวาออกไปนะคะ
อุ้ย
ขวาไป หยุดเบา
เบาโอเค
กิ๊กมา กิ๊กมา กิ๊กมาโอเค
โอเคโอเคโอเคช็อตสามนะคะ เหลือระยะอีกประมาณ160
โอเค สวย วิ่งไปวิ่งไป
ถึงไหม ไม่ถึง
ไปอยู่หน้ากรีนแล้วนะคะ
โอเคครับ ช็อตสองนะคะพี่ไมค์ drive มานะคะ
เหลือระยะ ทดสอบเหลือระยะประมาณ100นิดๆนะคะ
เยี่ยมค่ะ
วิ่งไป ขึ้นไปขึ้นไป
โอเค ออนแล้ว
โอเคออนแล้ว เต็มเท่าไหร่
เยี่ยมครับไปครับ
3 ออนแล้วค่ะ ไม้นี้คือเป็นไม้เช่านะคะ แต่ว่า
แต่ว่า
เราตีดีกว่าไม้ตัวเองหรือเปล่า <laughs> เหมือนจะเป็นอย่างนั้น
ยังไงครับเมื่อกี้ลูกพี่ไมค์ตีมานะคะเกือบออนนะคะอยู่ตรงนี้ สีเหลืองนะจ๊ะธงหลังนะคะ ส่วนลูกเราอยู่นู่น ข้ามแบบ ล่องมานิดเดียวเลยนะคะ
มาแล้ว
เข้าซ้ายยังไงเอ่ย
สั้นนิดนึง โอเค
ไปขวา
เพราะว่ากรีนมันยก
มันไม่ซ้ายเลย
อยู่ตรงนี้นะคะมอเตอร์ แต่ไม่จะต้องชิปเข้ามาเหมือนกัน
พี่ไม้นะคะกำลังจะชิป ช็อตที่4นะครับ
เบาเบาไปวิ่งไป
เยี่ยม ทำได้ดีค่ะ
เบาไป
โอ้
อุ้ยกูดพัทค่ะตอนนี้ตาเราแล้วเราต้องเอาให้ลงเพื่อจะได้นำไปก่อนนะคะ
ย พี่ไม้นะคะ หลุมนี้ดูสิว่าเขาจะ ขึ้นนำได้ไหม เยี่ยมครับ
ค่ะโอ้โหไม้เช่านี่จะเรียกว่ายังไงดี
พาไปแล้วนะครับ ทำได้ดีนะคะ ไม้เช่า
ทำได้ดีนะคะดีกว่าไม้ตัวเองหรือเปล่าหรือจะต้องซื้อไม้เช่ากลับบ้านอันนี้ก็ต้องลองดู
ยี่ห้ออะไรคะ ไม้อะไรคะ
ยี่ห้อโปรเกียร์ค่ะ
โปเกียนะคะ
เหล็กโปรเกียร์แล้วก็ driver ก็โปรเกียร์เหมือนกัน
เราใช้โปเกียอยู่แล้วนี่คะ
เราใช้โปรเกียร์อยู่แล้วด้วยถูกมาก นี้เป็น dogleg ซ้ายนะคะ
โอเคครับ
หลุมที่3ของ MyPutter นะคะ ตอนนี้ไม่สกอร์นำอยู่1 up ขวาไปหน่อย น่าจะอยู่โอเคค่ะ
โอเค อยู่ครับ โอเค ดีค่ะ อยู่ค่ะ
โอเคค่ะเหลือระยะเท่าไหร่คะ
115ครับ
115ขวาไปหน่อย
ขวาอีกแล้ว
อยู่ขอบค่ะหลุมนี้จะเป็นเหมือน blind shot นิดนึงนะคะธงจะอยู่ด้านขวาของต้นไม้ระยะเหลือประมาณ100อุ้ย
หลังต้นไม้ อุ้ย ข้ามไปก่อนนะ
ตามไป
โอเค
เอโอ้เบาเบา
ทะลุไปเลยอ่ะ
เบาโอ้ยทะลุกรีนไปแล้ว
ท็อปนะคะ มันเลย
top top นิดนึงค่ะมันก็เลยทะลุกรีนไป
ทะลุไปหน่อยแต่ว่าผ่านต้นไม้ไปถือว่าโอเค
ผ่านต้นไม้ไปได้ค่ะพัตเตอร์นะคะ อยู่ประมาณตรงนี้นะคะเดี๋ยวพัตเตอร์ชิปเข้ามา ส่วนลูกไม้นะคะทะลุไปอยู่ข้างหลังกรีนนิดนึงอยู่ขอบขอบกรีนตรงนี้ เดี๋ยวพัตเตอร์ชิปเข้ามาก่อนนะคะ
เยอะไปไหมอ่ะ
เล็งเผื่อขวาแต่ว่าขวาโอ้
ไหลลงมา
ไม่วิ่งเลย ไม่วิ่งเลย โอเค on แล้ว วิ่งไป
โอ้โห
ตกลาย
เบาไปพี่ไม้ พี่ไม้
โอ้
มาสอนลายเลย ตอนนี้นะคะ ไม้กับพัตเตอร์นะคะ เราต้องพัดพาระยะพอๆกันเลย
โหดมากปักธงโหดมาก
ธงหดจริงนะคะ มันเหมือนมันจะลงแต่บางทีมันก็ไม่ได้ลงขนาดนั้นนะ เบา
อุ้ย
เบา เบา
โอ้โห โอ้โห เบามาด้วยกันมาด้วยกันค่ะมาด้วยกันค่ะมาเลยค่ะมาเลยค่ะด้วยข้างๆกันค่ะ
โอ้ ย พี่ไม้ทำไมอย่างนั้นน่ะ
มันมาด้วยกันอยู่แล้วค่ะเรามาด้วยกันเราก็ต้องมาอยู่ด้วยกัน
ทำไมอย่างนั้นนะพี่ไม้เตอร์นะคะ ตอนนี้เจอวิบากกรรมแล้วค่ะ
วิบากกรรมค่ะปักธงยากมาก
คน พัดโบกี้นะคะ
พัดไอล่างน่าจะง่ายกว่าเยอะ ฮึบอุ้ย
แต่ถึงไม่ตกลายยังไงอะ
อ้าวอ้าวอ้าว
mark mark mark
อ้าวอ้าวอ้าว
แต่ถึงไม่ตกลายยังไงก็ไหลอยู่ดีไหมอะเพราะว่า
ไหลอยู่ดี
มันเป็นทางลง เราลายอะไรครับ
double เลยค่ะโห หลุมนี้กรีนยากมากปักธงยากมากค่ะทุกคนแบบปักตรง slope พอดีมันต้องแบบ น้ำหนักส่วนสูงเป๊ะแล้วหยอดลงพอดี
ฝากถอดธงหน่อยค่ะ
เดี๋ยวดูพัตเตอร์ค่ะ ว่าจะ save bogey ได้ไหม เอ้ย double เหมือนกันนะคะโอเคค่ะ ไปต่อกันที่หลุม4นะคะไปต่อกันที่หลุม4ค่ะ
เศร้ามากทุกคน
ยากอันนี้โหดปักธงโหด
ลายคือท้ออะค่ะ
ลายคือท้อมากเป็นไงคะพัตเตอร์
หลุมนี้โดนหลุมนี้ทำร้ายไปนะคะ
โดนทำร้ายค่ะการปักธงโดนทำร้าย
ทำร้ายแรงมากออก double เลยค่ะ
เป็นไงคะ
ไมค์พัตเตอร์
ที่นี่
ก็ค่อนข้าง challenge อยู่นะคะ
challenge อยู่เหมือนกันนะ
ในหลายๆหลุมกรีนนะ
ในหลายหลุมก็ ไม่ได้ง่ายแต่ว่าเราก็รู้สึกว่าที่นี่ก็ค่อนข้างสวยนะแบบว่าร่มรื่น
เยอะแต่ว่าแฟร์เวย์จะแคบนิดนึงแล้วก็หลายๆหลุมก็คือจะมีเหมือนเป็นต้นไม้ผ่ากลาง
ต้นไม้กลางแฟร์เวย์มีหลายหลุมเลยแล้วก็เขาบอกว่ามันจะมีหลุม
กั้นเราไว้นะคะ
signature นะคะเป็นหลุมใช่ไหมคะพี่แคดดี้หลุม
เป็นพาสาม
signature พาสาม
พาสามตีลงเนิน
ตีลงเนินนะคะเป็นหลุมที่เท่าไหร่คะพี่
ที่เจ้าฝั่งนู้นหลุม17ค่ะ
หลุม17นะคะไปรอดูกันนะคะว่าหลุม signature จะเป็นยังไง
เย้
ตอนนี้ไม่นำอยู่1 up
หนึ่ง up นะคะ
หลุมนี้เป็นหลุมที่4นะคะพา 5
หลุมที่สี่นะคะพาห้าอีกแล้ว
เป็น blind shot อีกแล้วนะคะ dogleg ขวา สวยงามมาก
นะครับ เยี่ยม สวยเหมือนกัน เก่งมาก
ช็อตที่2พัตเตอร์นะคะ เหลือประมาณ220หลา เยี่ยมสวยเหมือนกันเยี่ยมมาก สวยค่ะ
ขอบคุณครับ
เอ๊ะ เบา
พี่ไม้ช็อตนี้นะคะเดี๋ยวเขาจะต้องเคาะออกไปก่อนเนาะเพราะว่าอันนี้เป็น dogleg ขวานะคะ โอเค เยี่ยมครับหลุมนี้นะคะทุกคนทรายดักรอบกรีนเลยนะคะพี่ไม้เหลือระยะประมาณ130ใช่ไหมคะ เผื่อกินยกนะคะ โอเคน่ากินครับ
รอกันก่อนสิโอ้โหออนไปแล้วไม่รู้ว่าอยู่ไหมต้องไปดูนะคะ
โอเค ลุ้นนะคะอยู่ไหม ลูกพี่ไม้นะคะเดี๋ยวเขาจะต้องชิปจากตรงนั้นนะคะขึ้นมาธงอยู่นี่ ธงอยู่นี่นะครับ สวยมาก โอเค เยี่ยม
พัตเตอร์พัตเบอร์ดี้นะคะ ระยะหวังผลได้เลย
เบอร์ดี้เปล่า
เบอร์ดี้ เยี่ยมเก่งมากพัตเตอร์เบอร์ดี้ไปแล้วค่ะ
เย้
ปลดได้แล้วนะคะ1คะแนน
ปลดแล้วครับปลดพี่ไม้แล้วครับท้ายแล้วนะคะทุกคน MyPutter นะคะ เมื่อกี้เราได้เบอร์ดี้ไปก็เลยปลดพี่ไม้ได้นะคะสรุปก็คือตอนนี้ all square นะคะท้ายภาษีนะคะ ไปดูกันว่าใครจะชนะแมตช์นี้
สวย สวยค่ะ
ครับช็อต2นะคะ ของพี่ไม้
นี่ค่ะ
ระยะเท่าไหร่คะร้อยประมาณ190นะคะ เป็นพาสียาวมาก เราว่าเราก็ได้ช็อตแรกมาดีแล้วนะ เยี่ยม เป๊ะ เยี่ยมครับ ซ้ายไปหน่อยนะคะ
ระยะได้อะซ้ายไปหน่อยนะคะ
มาค่ะช็อต3นะคะ ระยะเท่าไหร่คะพี่ไม้
ประมาณ50ค่ะ
50นะครับ
กินยกหน่อย 55วิ่งไปวิ่งไป
ยิงยกนิดหน่อย โอเค
ช็อต3ของพัตเตอร์นะคะ เหลือประมาณสัก30
30ครับผม
หลา โอเค
พี่ไม้นะคะช็อตที่4
เยอะไปเยอะไปอีก
เข้ามาแล้วโอเค
เยอะไปหน่อย ตกเลยโอเคให้แล้วค่ะ
ตกลาย
จบไปที่โบกี้นะคะ
โบกี้นะครับ
เราต้องพัดโบกี้ให้ลงเพื่อยัน คุณพัตเตอร์นะคะ โอเค เรามีขวานเนาะ
พี่ไม้นะคะช็อตนี้ เพื่อยันนะคะ
ยันนะคะ
เยี่ยม
ยันค่ะ
good save ครับ
เชฟค่ะจบอันนี้เราจะมาถึงหลุม signature แล้วนะคะ pan ให้ทุกคนดูนี่ ตีลง เขา สวยงามมาก
สวยงามมาก
นี่ค่ะทุกคนบรรยากาศของหลุม signature เราต้องตีจากนี้หมุดขาว
75 ครับ
ลงไปธงอยู่ตรงนู้นนะคะ
135
สวยงามค่ะ ตีมาจากตรงนั้นนะคะ ออกมาตรงนี้ นี่นะคะ ป๋า on อยู่ตรงนี้ แล้วก็ไม on อยู่ตรงนั้น แล้วก็พัตเตอร์ on อยู่ตรงนี้นะคะพัตเตอร์ on ใกล้สุด
จบไปแล้วหลุมสุดท้ายก็คือเราโบกี้คู่
ใช่
สรุปแล้วแมตช์นี้ก็เลย
เสมอกันไปนะคะ
เสมอนะคะ จับมือนะครับ สมานฉันท์นะคะก็วันนี้เป็นไงพี่ไมค์สนาม
ใช่ สนามก็โอเคนะแบบว่า
challenge อยู่นะ
challenge เป็นเหมือนสนามเขา
challenge กรีนยากอยู่แล้วก็แฟร์เวย์ค่อนข้างแคบต้นไม้เยอะนะคะก็ถ้าใครตีไม่ตรงเนี่ยก็
ใช่
จะต้องใช้ skill ในการแก้ปัญหาเยอะหน่อยใช่แต่ก็สนุกดีค่ะ
แก้ปัญหาเยอะหน่อยใช่ค่ะ สนุกดีวันนี้เราก็มาแบบทดลองสนามใหม่ๆแล้วก็มาลองถุงเช่าด้วยดูว่าเป็นไงที่นี่ถุงเช่าสำหรับผู้หญิงก็ถือว่าโอเคใช้ได้เลยนะ
อืม ใช่ โอเคอยู่ใช่ค่ะราคาค่าเช่าก็ประมาณพันต้นๆนะคะแล้วก็
พันต้นๆใช่ค่ะ
กินฟรี all in รวมทุกอย่างก็มันพันต้นๆเหมือนกันโอเคถ้าใครชอบคลิปของพวกเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
กด ไลค์กดแชร์
Subscribe ให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ทุกคนขอเก็บมาฝากอีกหนึ่งไฮไลท์นะคะของทริปนี้นอกจากการตีกอล์ฟนะคะ ก็คือเราจะมาพายคายักดูแพลงก์ตอนตอนกลางคืนกันค่ะทุกคน โดยเรามากับบริษัทชื่อฟรีเบิร์ดนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราต้องนั่งเรือไปลงที่หาดไร่เลก่อนนะคะ จากนั้นเราก็ไปติดต่อที่บริษัทฟรีเบิร์ดนะคะ แล้วก็เขาจะพาเราไปณจุดที่เราจะพายเรือคายักออกไปนะคะ โดยจะเป็นเรือคายักแบบใสนะคะ ซึ่งเขาก็จะมีการสอนวิธีการพายแล้วก็การ control เรือให้ด้วยนะคะ ต้องบอกว่านี่เป็นประสบการณ์ใหม่สุดๆเลยนะคะ เพราะว่าไมค์กับพัตเตอร์ก็ไม่เคยพายเรือคายักแบบนี้มาก่อนเลยนะคะ แล้วก็ได้พายตอนเย็นเป็นช่วงที่พระอาทิตย์กำลังจะตกดินด้วย ก็คือแบบบรรยากาศดีมากๆ วิวดีมากๆนะคะทุกคน แล้วก็พอเริ่มมืดช่วงกลางคืนเนี่ยเขาก็จะพาเราไปพายลอดถ้ำนะคะ ก็จะได้เห็นแบบหินงอก หินย้อย เห็นปลานะคะ แล้วก็จุดไฮไลท์สุดๆของทริปนี้นะคะ ก็คือการพายไปดูแพลงก์ตอนตอนเรืองแสงนะคะทุกคน แต่ว่าน่าเสียดายที่ในกล้องเนี่ยอาจจะถ่ายไม่ติดความสวยงามของแพลงก์ตอนในตอนกลางคืนนะคะทุกคน แต่บอกเลยว่าเป็นทริปที่แบบประทับใจมากๆนะคะ ถ้าใครได้มีโอกาสไปกระบี่นะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนลองไปพายเรือดูแพลงก์ตอนกันค่ะ โอเคค่ะทุกคนจบแล้วนะคะกับทริปนี้นะคะ ลาไปแล้วจริงๆนะคะ แต่ว่าก่อนจะไปนะคะ เหมือนเดิมนะคะทุกคนฝากกดไลค์แชร์หรือว่าใครอยากคอมเมนต์มาพูดคุยกับเราก็ได้นะคะ รวมถึงกด subscribe ให้ช่อง MyPutter ด้วยนะคะ